สบายดี เอฟ ซี ของซ่อง oud ditthavong คือเก่ามื้อนี้บ่ได้ออกหมายบ่ได้เฮ็ดกินพี่น้องสิไปบ้านกระปับ เมืองคำเกิดแขวงบอลิคำไชสิไปซื้อมักลิ้นจี่พี่น้องเพิ่นว่าเป็นมักลิ้นจี่ครัวเฮือนเนาะเอาบ่เอาหลายใจห้างฝากติดตาม เอฟ ซี ทั้งปากซันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งท่าแขก เอฟ ซี ทั้งฝรั่งเศสเด้อ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะเอาไปพร้อมๆกันเลยบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศบ้านกระปับตอนเช้าเนาะเจ็ดโมงเบิ่งต้นลิ้นจี่มันจากห้วยเลยพี่น้องเอ้ยอันนี้น้องสาวเพิ่นมาสั่งไว้เพิ่นจะไปส่งอันให้ลูกค้าเพิ่นเพิ่นหามาแก้ให้เนาะพี่น้องส่วนส่วนแบบต้นไม้ครัวเฮือนพี่น้องเฮือนละเก้าต้นสิบต้นเนาะบรรยากาศการซื้อขายของเพิ่นอันนี้ก็หลายคนเนาะในชุมชนนี่แหละพี่น้องผู้ละสี่ห้าสิบโลผู้ละยี่สิบโลแบบนั้นน่ะ
คอยโลดเอามา
นี่บรรดาแม่ค้าเพิ่นก็กะเกียมมัดมัดละโลสองโลแล้วแต่มัดน้อยมัดใหญ่พี่น้องพอเฮาติดรวมกันไปเบิ่งเฮือนนั้นต่อพี่น้องบรรยากาศบ้านๆแบบชนบทปลูกผักปลูกหญ้าโอ้ต้นทางในพี่น้องเป็นบางไม้โครงการของเทินหินบูนนะพี่น้องเพิ่นมาตั้งแต่ปีเก้าสิบปลายพุ่นเนาะได้หลายปีเลยเก้าปีสิบปียี่สิบปีเนาะเรื่องแดงสุกเต็มต้นเลยพี่น้องเอ้ยจะเป็นฟืนไปทางให้เขาเจ้าก็มาเฮ็ดฟืนดังครัวเฮือนทอนไว้ยามฝนเพื่อบ่มีฟืนดังเนาะพี่น้องเขาเจ้าก็ทอนไว้มาเบิ่งเฮือนต่อไปมันก็มีเฮือนทั้งสี่ห้าต้นมันบ่หลายพี่น้องสบายดีต้นนี้แฮ่งเป็นดกเนาะมันบ่ทันได้สุกบ่เลยเนี่ยนี่เพิ่นบ่ทันได้จะขายพี่น้องเพิ่นว่าเนาะมันลูกหลานบ่อยู่แน่เพิ่นว่าบ่มีไผขึ้นไปเก็บเพิ่นอยู่นำสองพ่อตู้แม่ตู้เนาะก็ฝากนำแหละพี่น้องฤดูลิ้นจี่อยู่บ้านกระปับ-ชบย้วง เมืองคำเกิดแขวงบอลิคำไชฤดูนี้มาแว่ลิ้นมาแว่ซิมได้พี่น้องมาจุดเต้าโฮมคือเก่าแล้วพี่น้องเพิ่นก็จัดเตรียมละนี่แม่ค้าคนงามเพิ่นสุดดำเป็นจุดเต้าโฮมแถวกลางบ้านพี่น้องเพิ่นก็ระดมกันมาเต้าโฮมกันบ้านเดียวบ่อนเดียวเนาะมันเพื่อจะบ่มีความยุ่งยาก เออแม่ค้าน้อย อันนี้แม่ค้าคนงามเพิ่นอันนี้ โอ้
สามสิบหก
อันแม่ค้าใหญ่ตรงนี้
เท่าไหร่
เตรียมมัดเลยพี่น้อง เร่งกับเวลาเนาะคันข้าพเจ้าไปสวยมันก็สิเฮ็ดให้หมากไม้นี่ล่นเนาะ ยายก็หก เจ็ดสิบ แปดสิบแล้วพี่น้องยายนี่ก็ได้แข็งแรงเนาะ เพราะอยู่ชนบทเฮาจะบ่มีพิษมีภัยหยังเนาะ อีหล่าคนงามคอยเต็มแม็กเลยพี่น้องมื้อนี้ สี่ร้อยกว่าโลเนาะๆเลยเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องสำหรับทริปนี้ก็ยาวสั้นๆส่ำนี้แหละเนาะ มื้อหน้าพ้อกันใหม่สำหรับทริปนี้สบายดี